ชัยกระบี่คนนี้ครับ มีแต่ความจริงใจให้กับทุกคนนะครับ จากพี่สุรชัยนะคะ คุณวันนี้บอกว่า โอ้ยหัวเราะกากากาพี่วันนี้หัวเราะอีหยัง น้องขอโทษ <laughs> พี่สุรชัยบอกว่าล้างหน้าไก่อะคำพูดเอามาใช้คือถูกต้องแล้วครับผมอืมหลีกเลี่ยงคำไม่สุภาพ แต่วงการเขารู้กันครับผมอ๋อ เนี่ยพ่อแม่ตุ๊กอะล้างหน้าไก่คือล้างล้างหน้าไก่ชน แกแกจะมีไก่ชนไง โอเค Yeah I'm so strong ฉันอ่านคอมเมนต์หมดแล้ววันนี้จบ <laughs> จอห์นโอเค บอกว่า Tive um sonho culinário onde apanhei um hambúrguer. <laughs> Hambúrguer outra vez. Ah, tive um sonho, apanhei não, não sei, um, hambúrguer com, com frigideira no ar e depois mordeu-me. <laughs> Depois mordeu-me. Não sei porque mordeu. Um bocadinho para sarar. John, tem muito pena, John. Acordou, não foi? Ou é sarar? Pronto. John, amanhã eu vou fazer hambúrguer para si, tá bem? Tá bem, John? Tem fome? Amanhã. Amanhã faz hambúrguer. Hoje faz salada tailandesa. Amanhã faz hambúrguer, tá bem? โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋า Bye bye ค่ะ See you tomorrow. Thank you so much, everyone. Thank you for watching my channel ตุ๊กโปรตุเกส I'm from Portugal, uh, but I born in Thailand. Okay, I'm woman, uh, Thai woman. Okay. Thank you so much for watching me. Thank you. ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มากดไลค์กดให้กำลังใจตุ๊กนะคะ หกสิบเก้า ไลค์แล้วก็ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากแม่สุนะคะ ขอบคุณแม่สุมากๆ แล้วก็เมื่อวานก็มาลัยน้ำใจจากน้องอ้วนจงเบยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เก็บเล็กผสมน้อยนะคะ เดี๋ยวก็ถึงจุดหมาย คนทุกคนเอ่อทำ YouTube มีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะคะ แล้วแต่ว่าคนเราจะทำไปทางไหน หรือว่า จะให้ตัวเอง เอ่อ ยังไงอะ จะให้ตัวเองมีเงินเดือนก่อนก่อน ก่อนคนอื่น ก่อนเพื่อนๆคนอื่น หรือว่าจะให้เรามีเงินเดือนเร็วๆ เราต้องมีวิธีทำของตัวเราด้วยนะคะ แต่ตุ๊กอะจะทำแบบธรรมดาธรรมชาติไปเรื่อยๆ เลื้อยคลานไปเรื่อยๆ เนาะ เอ่อ ถ้าตุ๊กจะบอกแบบ ลูกๆหรือว่าหรือว่าญาติญาติส่งให้อะไรเงี้ยมันได้มันมันมันได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าตุ๊กอยากอยากทำเอ่อด้วยตัวเองมันภูมิใจมากกว่า มันมันเก็บเล็กผสมน้อยอ่ะเนาะ อืมแล้วจุดมุ่งหมายตุ๊กก็เนาะ เงินด้วยก็คือจุดมุ่งหมายเนาะไม่ไม่ไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่คอยวาสนา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ยอด Subscribe ก็เป็นอะไรที่ จุดมุ่งหมายของตุ๊กเหมือนกันเนาะ ที่ที่มาทำ YouTube ก็ จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสิบจากสิบเป็นร้อยจากร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่น แต่มันกว่าจะถึงหมื่น น้ำตา น้ำตาแทบกระเด็น แต่ไม่เป็นไรค่ะทำไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็ได้เท่านี้แล้ว เดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆ เก็บเหรียญไปเรื่อยๆค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ Thank you so much, my friend, everyone on the world. พี่หนวด วันนี้มีสายตาด้วยเลยพี่หนวดอย่าพูดดังเดี๋ยวสายตากระเจิง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย น้องรัตดาวันขอบคุณมากๆนะคะ น้องสาวของพี่ที่มาส่งกำลังใจให้พี่ตุ๊ก เอ่อพี่ตุ๊กบอกน้องเสมอว่า น้องจ๋า เออไม่ต้องมาในไลฟ์สดพี่นะ ไปเยี่ยมเพื่อนๆจะได้ได้หลังคาแบบเยอะๆเยอะๆเพราะว่าในไลฟ์สดพี่น้องคงรู้จักหมดแล้ว แต่บางวันน่ะ บางวันที่น้องมา ตุ๊กว่าตอนนี้พี่ตุ๊กมาคิดนะ มันดีเหมือนกันนะ เพราะว่า บางบางคนเพื่อนใหม่ ๆ ที่เขาเข้ามาเขาก็จะได้รู้จักน้องด้วยน้องก็จะได้รู้จักเพื่อนใหม่ ๆ ด้วย ถ้าน้องเอ่อสามารถ มีเวลามีเวลาถ้ามีเวลาเข้ามาก็เข้ามานะ พี่ก็ขึ้นไลฟ์สดแบบนี้แหละ บ้าๆบอๆของพี่ไปเนาะ อืม อย่าถือคนบ้าอย่าซาคนเมา วันนี้ฉันควรจะได้แบบคะแนนสอบได้ดีนะ แต่ว่าเฮ้ย แต่แต่ไม่ตกชั้นนะคะ ไม่ไม่ไม่ซ้ำชั้นนะ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ แต่มันควรจะได้เยอะ โอเคค่ะ บ๊ายบายเพื่อน